เราก็อยู่ในเกม Raft นี่ก็ part ที่สี่แล้วนะครับ เอ่อ วันนี้ถ้าผมไปตรงเกาะ วันนี้ผมจะลงไปสำรวจใต้ทะเลนะครับ โอเค ตอนนี้เรายังไม่เห็นเกาะเลยนะครับ เอ่อ นี่นะครับ เอ่อ เมื่อกี้เราเอาบานพับมาเรียนรู้เราจะ ซึ่งบานพับที่จะหาได้ก็จากเรือจากพวกแพที่มัน drop อยู่กลางทะเลครับ ที่มันลอยมาครับ เอ่อ อันนี้ <coughs> เราจะเรียนรู้อันนี้ไปแล้วกัน กล่องเก็บหิน ซึ่งตอนนี้เราก็ยัง craft ไม่ได้ เพราะว่า กล่องเก็บหินต้องเราต้องมีบานพับนะครับ ซึ่งบานพับเราต้องใช้เหล็กทำ เรายังไม่มีเหล็ก โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้ยินเสียงเหมือนนก นี่ โอเค เราฆ่านกได้ ของเราน่าจะเต็มนะ แป๊บนึงเก็บของก่อนละกัน ตัวนี้นะครับผมเก็บของก่อน หินนี้เราจะไปคราฟเป็นในสมอเรือแบบใช้ครั้งเดียว ได้ยินเป็นเสียงฉลามกัดเรือ ไม่มีนี่ หลอนไปเองหรือเปล่า น่าจะคิดไปเองนะ ตอนนี้ของเราเต็มตัวมากเลย ผมว่าเราเก็บของกันดีกว่า เอ่อ ว่านี้เราก็เก็บเลยแล้วกัน โอเค เราได้เนื้อนกมาสองชิ้นนะครับ ซึ่งเมื่อกี้เราได้ทำการฆ่านกไป แต่เราอยากกินเราขอกินหนึ่งอันแล้วกัน แล้วเราไม่ได้ขนนกหรอ ผมน่าจะเก็บไม่ทัน น่าจะปลิวไปละ เก็บไม่เป็นไร ไล่เก็บของที่มาติดก่อน เราจะลอยแพเราลอยไปติดก่อนนะครับ แล้วเราก็จะลงไปสำรวจพวกใต้ทะเลดู ซึ่งเมื่อวานที่ผมเล่น ซึ่ง part ที่แล้วที่ผมเล่นไปก็ผมเห็นแบบ ใต้ทะเลมันมีพวก พวกของพวกท่อรถอะไรอย่างเงี้ยครับ ซึ่งผมไม่รู้ว่ามันเก็บยังไงใช้อะไรเก็บ ซึ่งวันนี้ผมก็จะพาทุกคนไปดูนะครับ แล้วก็จะเก็บ เดี๋ยวนะ ว้าว แตงโมเราโตแล้วนะ ซึ่งผมจะกินอาหารก่อนละกัน ผมรอเนื้อฉลามสุกอยู่ โอเค มันฝรั่งเรา เนื้อฉลามทำไม่สุกสักที ดื่มน้ำหน่อย โอเค สุกแล้วกินได้ ซึ่งผมก็จะ ซึ่งเราก็จะเอาเนื้อนกไปย่างด้วยนะครับ โอเค นอนดีกว่า เช้าแล้ว <coughs> แตงโมเราโตพอดี ซึ่งผมก็จะปลูกแตงโมไปอีก ขอแตงโมไปเก็บก่อน ผมเอาไปกินหนึ่งอันเนี่ย เฮ้ย ผมได้ยินเสียงเหมือนขโมย ไม่แตงโมฉัน โอเคยังอยู่ มันเราโตเร็วมากเลยนะครับ มันฝรั่งโตเร็วเกินไปแล้ว เอาไปเก็บ ซึ่งแบบนี้เราจะมีอาหารกินตลอดนะทุกคน อ่ะทิ้งทำไม เอาติดตัวไปสองอันเดียวเผื่อไม่มีอะไรกิน โอเค เอาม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 า ตอนนี้ของเราอู้ฟู่มาก ของเราแบบอู้ฟู่จัด แล้วผมคราฟกล่องมาไหมเนี่ย ไม่เป็นไร เราไปวางไว้ในที่เก็บของบ้านเราแล้ว ตอนแรกผมว่าผมจะต่อแพ แต่ยังไม่ต่อดีกว่า เกาะจ๋าเมื่อไรจะติดเนี่ย เฮ้ย เสียงเหมือนฉลามกัด ไม่เพื่อน นายประกาศแบบนี้ไม่ได้อะพังเลย ไม่เป็นไร เราตั้งใหม่ได้ ขโมยมาอีกแล้ว ตายไหมนะ ไม่ตาย โอเค เราจะรอจนกว่ามันจะลอยไปติดเกาะนะครับทุกคน เพื่อเราจะสำรวจใต้ทะเลแบบชายแบบ ริมอะริมหาดเกาะอะ ใช่ปะวะ นั่นแหละ เออ ผมอยากสำรวจเกาะแล้วเนี่ย ซึ่งเกาะผมก็เคยขึ้นไปแต่ผมไม่เคยดำดูแบบรอบๆเกาะนะ แบบน้ำรอบๆเกาะผมไม่เคยดำดูเลย ซึ่ง part นี้ผมจะลองดำดูว่ามันจะมีของอะไรบ้าง แต่เรายังไม่เห็นเกาะสักเกาะเลยตอนนี้ ซึ่งผมว่าเราน่าจะรอนานเกินไป ซึ่งผมว่าเราน่าจะรอนานเลยแหละ <coughs> โอเคครับ เราก็มาถึงเกาะแล้วนะครับ เดี๋ยวผมกินอาหารเตรียมมาแบบพวกอะไรให้พร้อมก่อนแล้วผมก็ จะลงไป ใต้ทะเลกันแล้ว โอเค ตอนนี้ผมรอกินน้ำนะ กินน้ำผมจะกินน้ำกินเออเดี๋ยวผม save ไว้ก่อนดีกว่า ผมกินน้ำกินอะไรกินอาหารให้พร้อมกันนะครับแล้วผมจะลงไปสำรวจใต้ท้องทะเลกันแล้ว โอเค ตอนนี้ผมรอเนื้อสุกก่อนละกัน ซึ่งของในทะเลนี่ผมอยากได้มากเลย <coughs> ที่ผมเคยเห็นมา ที่ผมเคยลงไปดูมานะครับ ไม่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 ไป ไป ไป โอเคซ่อมละ ซึ่งลงไปก็เสี่ยงต่อฉลามกัดนะครับ เราต้องขึ้นเรือให้ไว ผม warm มัน ผมโดดมัน warm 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 แต่ผมเอาเนื้ออีกอันหนึ่งย่างทิ้งไว้แล้วกัน ไป ไปลุยกันได้ ซึ่งเราก็การที่เราดำลงมาเราต้องดูออกซิเจนด้วยนะครับ เอ้ย เอ้าขุดไม่ได้ อ้าย มันมาแล้ว ไม่ไม่ไม่กูจะตาย ไม่ไม่ไม่จะตาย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 โอ้ โอเคตรงนี้ก็มี เราลงไปไกลเกิน ซึ่งอย่างที่ผมบอก ถ้าเราลงไปเราต้องเสี่ยงต่อฉลาม ซึ่งตรงนี้ก็มี รีบขุดเดี๋ยวเพื่อน รีบขุดเดี๋ยวเพื่อน โอ้ โอ้เดี๋ยวมันกัดอีกทีเดียวเราตายนะครับ ผมว่าเราพักก่อน รอฟ้าแจ้งพรุ่งนี้ เราค่อยลงมาหากันใหม่นะครับ ไปดีกว่า ขึ้นเรือนอนก่อนละกัน แตงโมเรายังไม่โต โอเค ตอนนี้ก็เช้าแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลงไปใหม่นะ ก่อนอื่นเราต้อง เหมือนเดิมครับ กินน้ำกินอะไรให้พร้อมแบบ หรือไม่ก็ไม่ต้องก็ได้นะ อาหารเราเหลือเยอะเลย แต่ผมว่าผมกินอาหารกันไม่ได้ ไป เราจะไปกันใหม่ อยู่ไหนวะ เฮียผมโคตรกลัวมันเลยวะทุกคน ไป มาดิ เฮ้ย คิดว่ากูกลัวมึงเหรอวะฉลามเพื่อน ไป เสื้อลายดินเหนียวมาสามก้อน อ๋อ พวกท่อมันเป็น เศษเหล็กนะ พวกสครับ เราไปเก็บกันละกัน ซึ่งการดำน้ำครั้งนี้เราจะเอาของให้ได้เยอะที่สุดนะครับ เฮ้ย เสียงเหมือนโจร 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 อย่ามากินแตงโมฉัน ตายซะ เราได้เนื้อนกมาอีกสอง ซึ่งขนมันเราก็เก็บ แล้วก็เนื้อไปย่างซะ โอเค ไป เราไปกันต่อเลย ซึ่งมันสาหร่ายทะเลเราจะขุดจากไหน เออ เดี๋ยวดูกันนะ เตาหลอมมันใช้อะไรบ้าง โอเค คือไอ้บล็อกอันนี้คืออะไร อยากได้เตาหลอมมากเลยอ่ะ ผมอยากได้เหล็กอ่ะ ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าไอ้บล็อกเมื่อกี้มันคืออะไรนะ มันอยู่นู่น ผมว่ากลัวมันอยู่ฉลามอ่ะ มาละ ไม่ได้กินข้าวหรอกเพื่อน โอเคมันอยู่นู่น นี่หรือเปล่าสาหร่ายทะเล โอ้นี่มันหินนี่ ผมได้แร่อะไรมาก็ไม่รู้นะครับทุกคนเนี่ย แต่ผมจะเอาไปเก็บไว้ก่อนเพื่อความปลอดภัย เก็บหมดอะเราอะตอนนี้เพื่อน ไม่เพื่อน นายจะมากัดที่ดักของเราอย่างนี้ไม่ได้ ไป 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 นายนี่ชอบกัดจริงๆเลยนะเพื่อน แทะเหมือนหมาเลยนะครับ ฉลามทะเลเนี่ย ซึ่งถ้าหลายทะเลเราจะขุดตรงไหนหรอ อันนี้หรอ ไม่ใช่ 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 โอเค เราดำมาลึกมากแล้วตอนนี้ อ้า มันมาอีกแล้ว เออ ออกซิเจนเราจะหมด โอเค โอเค เราขึ้นได้ละ ซึ่งในนี้มีเปลือกหอยที่น่าจะขุดได้ โอเค เก็บมา เก็บมา อ้าอย่าอย่าอย่าเพิ่งกัด อย่าเพิ่งกัด จะตายแล้วเพื่อน โอเค ซึ่งเปลือกหอยมาทำอะไรได้ ก็น่าจะเป็นพวกเฟอร์นิเจอร์ครับ เราเก็บขึ้นมาก่อนครับ เอาไว้ใช้ในยามจำเป็น กินแตงโมก่อนละกัน ผมว่าฝั่งนี้ไม่น่ามีอะไรละ ผมจะลองเดินไปฝั่งนู้นดู โห เราเดินได้อย่างนี้เลยเหรอ มันก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับ เกาะน่าจะหมดละ เราก็น่าจะได้ของมาเพียงเท่านี้นะครับ ผมว่าเราไปกันดีกว่า ผมว่าเราเอาของพวกนี้มาเรียนรู้ดีกว่า อืม เราครับได้ยังอ่ะที่เก็บหิน เราไม่มีบานพับ ซึ่งลมมันไปทางนู้น เราจะไปตามลมล่าง ไปออกเรือได้อ่ะยัง ผมจะเก็บอะไรผมลืมไปแล้วอ่ะ อืมเนื้อนกอร่อยจังเลย ผมยังไม่ได้สมอขึ้นเนี่ยผมก็ว่าอยู่ไม่เรือไม่ไป แตงโมเราน่าจะโตละเก็บ โอเคครั้งนี้เราไม่ได้นะครับเมล็ดแตงโม ผมเอาแตงโมไปเก็บกันแล้วกันนี่ไงยังมีอยู่แต่เราปลูกสับปะรดด้วยเดี๋ยว โอเค <coughs> เอาสมอขึ้น ไปกันได้ Let's go โอ้ยเพื่อนเอ้ย นายก็จะกัดเรือเราอย่างเดียวเลย นายเป็นหมาหรือฉลามแน่วะ ผมว่าเราลองครับอันนี้เดี๋ยวโคมไฟ เรือเราจะได้ดูแจ้งขึ้นนะครับ ลองเอ่อ อันนี้ด้วยแล้วกัน ไม่รู้มันทำอะไรได้ อ๋อตกแต่ง เยี่ยม ว่าไงดี ว่าไงดีอ่ะ ไว้ตรงนี่วู้แจ้งขึ้นจริงๆด้วย หนังสือ นาฬิกา วางไว้บนโต๊ะเลยละกัน ไม่น่าได้นะมันดูไม่ดีมันดูไม่ไม่เฟี้ยวอ่ะ นี่ไงเราจะได้ดูเวลา วางงี้เลย โอเคเดี๋ยวเราตกแต่งบ้านสักนิดสักหน่อยแล้วกัน เออ ผมว่าผมคราฟเก้าอี้เลย นี่เลย ให้มันเฟี้ยวๆหน่อย ผมย้ายที่นอนเนี่ย เอาไปนอนในห้องเก็บของเนี่ย นี่ ซึ่งเก้าอี้ตัวนี้ผมว่า แม่งไปทิ้งได้ป่าวะ ไม่เอาดีกว่านี่เอาไว้นั่งเฝ้า นั่งเฝ้าแตงโมกับสับปะรด บ้า ผมว่าเราย้ายโต๊ะด้วย นี่ไว้ตรงนี้แหละ ย้ายเก้าอี้กัน ซึ่งเก้าอี้ตัวนี้ ไม่เป็นไร นั่งได้เหมือนกัน นี่เป็นไง โอเค โอเคครับ เป็นยังไงกันบ้างกับสำหรับ part ที่สี่นะครับ อี พี ที่สี่ พันแหละเออ สำหรับ part ที่สี่นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe และกดกระดิ่ง ถ้าอยากให้ผม ทำอะไรก็คอมเมนต์ได้นะครับ หรือไม่ถ้ามีอะไรแนะนำก็คอมเมนต์มาได้นะครับ โอเคครับ